อะไรล่ะ กุ๊กกิ้ง กิ้ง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  เย็นสบาย เย็นสบายเลยนะนะ เย็นสบายเลยเลยฮะสนุกเลยเลย เย็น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  เย็นใหญ่เลย เอ้ยมีความสุข
อือฮึ
ความสุขจังเลยนะ
ช่วงนั้นยังไม่ค่อยมีเสียงเลยนะยังร้องไม่ค่อยเป็น
มีความสุขจังเลย เห็นไหมจับไม่ได้มองไม่เห็น นี่มันบังมองไม่เห็น เย็นสนุกเลยอ่ะ
กับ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  ลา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 อันที่โอ้ ยถอยหลังก็เป็นด้วย โอ้ สนุกจังเลย ลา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 
วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยเล่นสนุกได้
โอ้ยถ้าพอมันอยู่นะเนี่ยถ่ายนะ ถ้าบอลอยู่นะโอ้
โอ้วันนี้สนุกมากเลย กิ๊กกัน อากิ๊กกันกิ๊กกัน อากิ๊กกันกิ๊กกัน เออเออจ้าจังแล้วนี่วันนี้สนุกจังเลยลูกรู้สึกว่าอึดอัดนะนะ
อืมใช่เราต้อง
บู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 
ต้องลองก่อนฮะ แล้วนะ
นี่นี่นี่
ไม่พ่อน้ำก็กำลังพอดีด้วยวันเนี้ย
นั่น อืมใช่ใช่
ไม่เย็นไม่ร้อน
ดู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 
ไหนทำหน้าใกล้ๆสิครับเก่งจังเลย
ไอ้จ้า ต้องให้เห็นเออตรงนั้นใจเย็น
อัดวิดีโอ
จะได้เห็นกำลังนั้น
อัดวิดีโอ
อ๋อ ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า
ต้องเอาอันนู้นมาอัด